หมานบ่
บ่ บ่หมาน บ่ให้เลย
บ่
โอ้ย หมานตะลามบ่ได้ดอก ตะลามบ่ได้ ได้เดียวเด้อ เหงา ลงแทนจนติดบ่ห้องไหมเจ้า โอ้ ตัวมีที่ว่างอยู่นะ เยอะแยะ
ปาด
ไงเป็นมาต้ม
อันห่วงเข้าตินะ
วัดน้ำ
วัดใหญ่อะ วัดน้ำ วัดน้ำ
น้ำอยู่ไหน ไม่ดีละ
น้ำมาสะบัด
วัดอยู่นี่ก่อนไหลไปหมดเลย
หมานอยู่บ่ ปลาหยัง ปลาตะเพียนที่นะ
โอ้ ใส่เสื้ออันนี้ฟูอยู่
โอ้ อยู่หลังวันไอเคนะ
โอ้โห
เนี่ย หอมตกกับเนี่ย หน้าเขี้ยว
ว่าเราเห็นได้มันจะเป็นกันนะ เอาเห็นได้มา
โว้ ตัวนี้อ่ะ
โอ้ ตัวจะลามไม่เกี่ยว
ตะลามบ่ได้มันนี่ พอปานกันนี่แหละ
เนื้อปลาบุแรก โอ้ย อีหอมดีจังเลยเนาะ นี่นะปลาซิวนะ
ปลาบุเจ๊จะหามาได้บางใบนี่
บ่
เช้าก็ได้สามตัว
อ๋อ ทางนู้น
หนึ่งก็เห็นสอง
ทางคุณก็คือกันนะ
ได้ปลานิลสี่ตัวเหรอ ห้าตัว ได้ตัว
ดีได้ตัวใหญ่อะ
สามตัวเดียว
นั่นน่ะ
โอ้
ปิดใจไว้เอาปิดไว้ตักหน้าเอาปั๊บมาเลย ลั่นนะ เมียเขาดีนะ
ลองมือปลาใหญ่มันกินวะ
ว่า
เอาใส่ปลาใหญ่รถ
หมานไหมครับวันนี้ ไม่เลย ยังไม่ได้ลง ยังไม่ได้ลงกระชังเลย
ได้แต่ปลาตะเพียนน้อย ปล่อยแล้ว ไม่เอากระชังมา
เหรอ มาตกเล่น
จริงนี่แหละ
<laughs> ทำไมไม่เอากระชังมา
ลืม ไม่ได้ตัวใหญ่ ตัวใหญ่ผูกเอาก็ได้ ตัวเล็กก็เลยปล่อยไป
โอ้ ลูกปลานิล
ลูกปลานิลเยอะ
เยอะมากเลย โอ้ย
ร้อนนะเนี่ย
ร้อนมากเลย
เงียบเลย
ฮะ
วันนี้เงียบ
เงียบมากเลย
เข้าอยู่ฝั่งนู้น
เข้าก็ได้ไม่เท่าไหร่นะ
เพราะว่าเมื่อวานปลาเข้าเยอะ
นะ
ไม่ได้มา
มาวันนี้ปลาไม่เข้า มันเข้าเมื่อวานนี้แล้ว
วันนี้มันคงอิ่มไปแล้วมั้ง
ใช่ ไม่ได้ทำอะไรเลยช่วงนี้
ช่วงนี้ไม่
มีหยังดัง มีหยังดัง เสียงกิ้ง บ่ดังกิ้ง บ่อย่างนะ บ่เป็นกล้องสลับ
ตัวใหญ่เนี่ย
ถ่ายคนนะแม่
ตัวใหญ่ ถ่ายอยู่ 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 ถ่ายอยู่
ดูเบ็ดก่อน ช่องมันนะ
ตัวใหญ่ ดึงบ่แฮง
สอง สอง
กินค่อย
ถามบ่ ตัวเดียวพี่ ตัวน้อย ไม่ใช่หรอก
<laughs>
ว้า ขึ้นไปว้า ตรงไหนนี่
<laughs>
โอ้โห
โอ้ย หามอยู่ ครึ่งโลอยู่นั่นน่ะ
อีก 7 ปีได้ 7 โล ได้งามอยู่ พอได้อยู่
ครึ่งโลอยู่นะ
ถือว่ายังมีแต้มรุ่นนี้
ครึ่งโล 6 ขีดนะ ว่ากันไป
ถือว่ายังมีแต้มอยู่
เป็น 4 ขีด
โอ้ ตัวผู้จำพอมันแห้งนะ ตัวผู้เนี่ย
บ่
แอ๊กแอ๊กเลย
ลองตัวใหญ่นะ 5 ขีดมันสิ
เล่นเบอร์ 1 เข้าไปมันตกใจเด็กเนี่ย
สะดุ้งดิ
สะดุ้งอะ
นึกว่าปลาใหญ่เล่นมันดังแอด
เปิดมันไว้ได้เดี๋ยวมัน ไอ้มันเกาะขี้หินอยู่ เดี๋ยวเปิดให้มันวิ่ง กว้างไปว่าวิ่งล็อกไว้
ปลาเข้าอยู่แต่มันห้องติ หว่านอยู่แต่ห้องให้เอา
โอ้ มื้อนึงได้ตั้งเป็น 10 20 โล เป็น 20 โลกว่าบางมื้อ
เจ้าไปหามาติ
มื้อนี้บ่ได้ไป นำเขาไปเกาะกลางพุ่นติ
เนี่ยเขาอยู่เนี่ย
บ่ เขาไปไทย เอ้ย เขาไปวัดเกาะกลางเขากันนะ
ขับรถไปขึ้นไปหั่น ไปหั่นเลย โค้งไปโค้ง
รถ อันวังนึงนี่ วังนึงนี่เขาไปว่าเกาะกลางวะ บ่แม่นหาดที่ดิ
เกาะนั่นนะ เกาะกลาง เกาะนั่นนะ
อันนั้นไปนำเขาบ่ได้หรอก
เกาะหั้นบ่ได้แล้ว ต้องได้ลงทุนเปียก
นั่นน่ะ จั่งซั้นเข้าไปแล้วเนี่ย คันหว่านอยู่ใช่
เลีย
นี่นะ ก็หาไปวะ โอ้ คันผมเห็นอยู่ทางนี้ผมไปรถนะ คันเห็นอยู่เกาะกลางพุ่นเด้ ก็เลยบ่ไป รถยนต์มาเด้อ ปลาเข้ามีกระสังเดียวเนี่ยมื้อเนี้ย โอ้
กระสังเดียว
มันเป็นก็นายหมานกระสังแห้ง
นายหมานกระสังแห้ง
กระสังแห้งสอง
นายหมานกระสังแห้ง
นายหมานแต่กระสังแห้ง
กระสังแห้งสอง โดยที่บ่เปียกนะ กระสังแห้ง
ไม่ได้ล้างดี
เอา จัดไป
มาแล้ว นายหมานกระสังแห้ง
จัดไป
มันไม่ได้ลงน้ำเลย ดีจัง
แห้งก็เลย
ปลาน้ำบี ปลาน้ำเบอร์ก็บ่ได้ละ
บ่มีตัวแล้ว
ปลายังก็บ่ได้ดิ
สังแห้งเลย
ขายไปหมดแล้ว บอกอย่างนี้
<laughs>
กระสังจุ่มน้ำไปบ้าน เปียกๆ เลย เอาผ้าไปแล้วก็เอากระสังไปตากไว้ เขาคุมซื้อบ่ขายก็บ่ได้ไง เขาจะกินจังไง
เออ เขาดีต้นเขาดิ เออ อยากกินหลาย
เดี๋ยวก็มา
พี่ปลานะ
เอาปลาไปนะ
เซ็นก่อน
เซ็นไปอีกโลนึงดิ บ่มีจัง
มี 30 บาทก่อน
30 บาทเอาวะ
มีเซ็นนี่เหรอ
เอาอย่างวะ ขายไป ขาย
ว้าว บ้านไหนติ เดินไปให้นะ
โอ้ บ้านเอกเนี่ย จัดไปอยู่แล้ววะ ขายครึ่งโลนึงวะ ไปโลนึงลดอะ โลกว่าใช่ไหม ปลาตะเพียนพวกเอาโลเดียว
ปล่อยอยู่ข้างบนเลยนะ
เจ้าของสวนให้มันนะ
ปล่อยแกติเนาะ
เอาไปกินอยู่น้ำ
เออ ปล่อยอุ้ยแล้ว ห้องตาอุ้ยที่อยู่เนาะ
ตรงเนี่ยมึงอะ
ห้องก็ได้แต่ผม
เอามาขันนี้แล้ว เอา มัน
ต้องงัดวิสาออกมา ถ้าตีห่างกลางต้องงัดวิสาออกมา
ห่างกันเนี่ย ห่างกันข้อมือนึง ช่างเถอะ เจ้าของบอกว่าเอาซ้ำนี้เหรอ ข้อมือเดียว
ขอให้มันดึงเถอะบ่
ก็บ่คล้องคันใดก็แล้วนึงเนี่ย คล้องคันท้ายดึงมา
มันเพื่อจะขม
เนี่ยตีกันดีๆ อะ ปลาเข้าดี
เอาไปลัดเบิ่งกันเนี่ย หมู่หว่านแหน่ะ ได้หลายกันปานใด
ลัดเด้อ เดี๋ยวแม่แรงค่ำๆ นี่นะ เข้ามา
ทางนอกขี้กะหวานเนี่ยยืนอยู่ใช่
บอกก็หายออกมานึงเนี่ย
นะ ไปลัดไหมเนาะ โอ้ เขากำลังคอยเลียข้ามให้แล้วเนาะ
มาโบกเลยอ่ะ มาโบก
เอาเห็ดปวกออกแล้วก่อน
ได้แล้ว
แปลวนะ
เด้อ ออกอยู่เด้
ได้ตั้งหลายแล้ว
ในพุ่นติ
บักสิ่งกำลังเอากระตาใส่สิ่งอะ
สิ่งเอามารอบนึงรอบ 2 โล
เห็นเขาลงเฟซ เอาเห็ดปวกออกแล้วอะ
พวกไง
เออ ปวกไง
มาเก็บมาว่า
แล้วน้ำรวดดิ น้ำเด้
โอ้ เดือน 11 เดือน 10 พุ่นนะ
11 น้ำท่วม
น้ำเฮาปลูกหญ้าอยู่พุ่นบ่
ฮะ
ปลูกหญ้าบ่
บ่ บ่เหิง
หน้าเข้านะ เห็ดเข้า
หน้าเข้ากำลังแก่อีมา
สีออกห่วงหั่นน่ะ
หน่อไม้ หน่อไม้ หน่อไม้ออก
ปีนี้ไปเอาก้อนหมู่ ปีกายนี้ โอ้โห เขาไปเอากันมาเต็มหมดแล้ว
เอิ้นได้เด้อ
ไปได้แป๊บเดียวนึง
น้ำกำลังรวด
ได้สามหมู่
ฝนตก
แต่หมู่มันบ่ หมู่ใหญ่ ปีที่ผ่านมาเนี่ย หมู่มาฮัดมาให้
ต้องตื่นแต่ดึกบ่
บ่
ก็ยามคืน
ไป 3-4 โมงเช้าแล้ว
เนอะ โอ้ โตปลา มัดสิได้อ่ะ
ได้ละ
ว้า
ไอ้ห่านมา ไอ้หยังก็ ไอ้ปลาพวงมันไว้ ห้อยแดงไว้ก่อน
ฮะ อันตีอันหลุดไปสี่เที่ย
ไซโลเลย ไซโลเลยหลุดอะ
หลุดสี่เที่ย
หลุดสี่เที่ยติดแล้ว จากสังใดวะ
เสียกหลุดไปเดียว มันจะได้มาตัวน้อยเดียว โอ้ บักไงเลยหลุดไป อันได้มาห่อหัวมือ แต่เช้าไหนตัวปลานี่อะไรเนี่ย
กลับแล้วพี่ ทำไมกลับไวจังอะ 5 โมงแล้ว 5 โมงแล้ว 4 โมงเอง
โอ้ย รถโมเขาได้อยู่
โอ้ ได้ปลาอะไรนั่น
ได้ส่งไหนให้มาแล้ว เจ้ามาจังเนาะ ได้ฮอดส่งไหนวะ
เออ บิกินี่ดี
มือวะ
ตรงมืออะไรอะ
เจสติงยังดีกว่าเหรอเนาะ ส่งไหน
รู้จักยี่ห้อนี้เลย
หุ้มแต่ตูดเด้
มีแต่ตูดอะ
อันหุ้มแต่ตูดกับเหีย
ปีนี้ได้ไปเล่นหล่มสักนำเขาบ่
บ่ บ่ได้ไป มาจ่อยมื้อเดียว
ไปแต่เส้นไหน
ไปเล่นหลายก็ได้ มันเบิดยุคแล้ววะ
ไปแต่เส้นไหนเต็นท์ยกยก
โอ้ ผมไปถ่ายเอา ถ่ายเอาเนาะผม
จนเขาตีกันก็
เอาไป
คนไทยก็
บ่แล้ว ลงคลิปมันแล้ว
คลิปให้ผู้อื่นเบิ่งไปเนาะ บ่
โอ้ ก็บ่ใส่หิวโหยขนาดนั้นเนาะ
เอาไว้ดูครับ
โอ้ย ก็ลงคลิปเบิดนะ โอ้ย เบิ่งเอาสดๆ หั่นก็พอแล้ว
แข่งกันจนไส้โปดดิ นี่หลายจัง เพชรบูรณ์ก็ เอ๊ะ มันม่วนนี่เนาะ เขาก็ชวนเงินนะ อันหัวหน้าชวนไปนำพวกเขา
โอ้ ตะเพียนใหญ่อะ เอา โซดิ โซแด้ โซแด้ <laughs> อยู่ได้ละกระสังฮะ โอ้ ได้ไซส์นี้จากสองตัวก็คุ้มแล้วเนี่ย
อันนี้สองตัวพอแล้ว
มันลงไหมที่ ตะกิดลงได้ปลาจากตัวสามตัว <laughs> หมด เปิดกลับบ้านด้วย
ตาลามกลับแล้ว ตาลามกลับแล้ว มาซ้ำเนี่ย ตาลามเอาลูกเหม็นมาลงให้แกเลยนะ เออ มาลงให้แกนะ
เนี่ยเจ้าก็ปลาลูกเหม็นอยู่แล้วล่ะ ไม่รู้หรอก มาลงอยู่นี่เหมือนปลาเขา เอาดึงเอาดึงเอากัน โอ้ กะขี้หายเขาดอกเว้ย ขนาดใหญ่ท่านก็ยังกินกว่าอีกอะ เฮียแก เบ็ดสี่ดังนึง
เออ แกได้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวนะ
ตา ตาให้มาลงนี่บ่ได้ดึงคนป่าวะนี่ โอ้
เอาไว้ก็ไอ้
โอ้ เฮียงอนไปกิน
เนี่ยขี้หมูมาก่อนละ
ผู้ใดเฮียงอนนะ
อุด ว่าอันนี้เนี่ยขี้ไก่เดี๋ยวเอาเนี่ยขี้หมูมาก่อนละ
โอ้ พวกแกเป็นนักตกปลาเก่งเติบอยู่ตาเนาะ
ตายแล้ว
ตายแล้ว ว่าอย่างงอนนะ บ่แม่น
มีหัวบ่
มีตายไปแล้ว
บ่ ผู้ใหม่เนี่ย
บ่มี บ่มีใหม่เนี่ย
เอา ผู้ใหม่ก็ตายติ
บ่ ผู้ใหม่ตายลงตกน้ำมันฝนน้ำอยู่ถึงนะ
ลูกขับตายด้วยนะ
ตาย ตายแบบเนี้ย หัวใจวายตายตรงเนี้ย
อ๋อ อันที่เขาว่าอยู่ต้นเนี่ย
เออ ต้นมะ ไอ้เซี่ยวนะ
ตกเซี่ยว ต้นเซี่ยวตาย
ตาย
หัวใจวายตาย เป็นโรคตับนะ
ตายแล้วเขาเอาไปโรงพยาบาลมาที่จริงตายนี่แล้ว
ตายคาที่เลยบ่ ตายคาที่
รับตายแล้ว
ตายแล้ว
ตายแล้ว
เห็นว่าไง
โอ้ คนนี้เมียพาเมียมาแล้วเนาะ
ตายแล้ว
เอาอีกที เอา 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 กดอีกเทื่อนึง เอา เอา
นี่ปลาบีบ่เห็นเลย ทำไมนี่บ่เห็น
โอ้ ย่านแต่เป็นนิลใหญ่อะนะ กินค่อยอะ
กิน
เทื่อเดียว เทื่อละสองสิ
เทื่อละสองตัว สองตัว
โอ้ย กินนั่นแดดเดียวจัง
โอ้ มันบ่ได้หลายปานนั้น
แซ่บจังเลยนะ นั่นเบียร์
ไปได้แล้วล่ะ
ง่ายนะ เจอลูกเหม็นบ่
เออ
เจอลูกเหม็นบ่
เฮาบ่ต้องซื้อดอกลูกเหม็นนะเนี่ย
แม่กระแตเวทมาแล้ว
เหม็นกว่าอีกแม่นบ่
เนี่ยเฮาเหม็นกว่าอีก
เอ็ก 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 บ่ทันขึ้นดูจัง แต่บ่เอาจักเทื่อ
เออ เดี๋ยวก็เข้ามา
มันถ่ายอยู่หั่นน่ะ เป็นบ่เอาอะ
บ่สู้อะ
บ่สู้ติ
ปลาน้อย
ปลาขาวอันนั้น
ปลาน้อย
ปลาขาว
ปลาอันนี้หายากนะ
ปลาเอ้าติ
เอ้า ดวงเดียวดิ ปลาเอ้าเลย
ปลาเอ้า
หายาก
เอาไปได้ เอาไปได้แล้วล่ะ
ไปแล้ว เอาเห็น เวทรู้ดูวะ เอ้าเว้ย
ยังไป
ปลาเอ้าวะ ปลาขันไม้
โอ้ จับใส่กกไม้เลยดิ
กูนะ
โอ้ ใจยังแท้ ใจแท้
บักใหญ่กินกับ
ไป
เอา เอา เอา
บักใหญ่กินกับไป
เก็บมือ เก็บมือ
เดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว อีกเทื่อ ขันกงเอา ขันกงลงไป
เนี่ยขัน
นี่ ของแท้
เนี่ยขันเห็บว่ะ
แท้บ่
แบบนี้เนี่ยขันเห็บ
ตกแรงงานวะเนี่ย
เอ้า มันเริ่มเข้าแล้วนะ
คลิปจะได้นะ เพราะว่าดึงอยู่ดิ
ยังไม่แรง
โอ้ มาหาแกนี่บ่มีพัดเหรอเนี่ย
พัดจากเฮียบ่
บ่
แต่ไซส์ใหญ่อยู่แล้ว
ขาตัก ขาตัก
โอ้ ใหญ่กว่าฝั่งนู้นดิ
ประมาณ
ไปไหน เดี๋ยว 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 มาไวแท้
เพี้ยน เพี้ยน
ตะเพียน
ตักไม่แล้ว
มันยามันเอียนนะ
บ่ มันแล้ว
โอ้ 2 นิ้ว
ใจหมดเลย
มันตัวน้อย
เสียว่าปากมันบ่ซิกเด้เนาะ
บ่ บ่แม่นตาลาม ตัวน้อยก็ตัก
<laughs>
รุ่นนี้เขาเห็นแล้วบ่ต้องตัก บ่เสียดายหรอกปลาตะเพียนนะ ถูกจังแม่มัน แต่ปลานิลเนี่ยต้องเอาไว้ทุกตัว เสียดายมันช่วยกิน ตัวนี้ตัวใหญ่ได้ก็บ่เสียดาย ตังมันหลาย
หาสั่งเหล็กก่อนเว้ย เหล็กค่าสแตนก่อน
เหล็กหยัง
เหล็กเป็นฮาวนะ
ฮาว บ่ต้องเอาใหญ่
อ้าว
มันเป็นนะฮะนะ เขาบ่มักย้อนนั่น มันที่เป็นกระดอขึ้นมานะ แล้วเฮาวางคัน มันต้องวางนอนไม่นี่เด็ แต่เฮามักง่วมไม่เอาล็อกมันขึ้นนะ มันได้หมุนง่ายเด้
ต้องสั่งเขาไหม
เอาไป เอาไปเนาะ
คือตัดเฮ็ดเอาว่าวะ หาซื้อเหล็กมาเฮ็ดเอา
สนิทนะ
ไปไกลกว่านั้นอีก ไปอยู่ตรงนั้น ยังคว้างไปห้วยอะ ไปไกลเยอะ ไปอยู่ล่างนะ
<laughs>
ไปเรื่อย ลงแล้วเดี๋ยวนี้ สู่ดินแล้ว
ขี้หมูแห้งอีกทีนะ
เอ้า มาจากป่าเด้
จากป่าเด้
มาจากป่าเด้
เอามาแลกกับเฮียขี้ไก่เบิ่งเด้อ เอามาแลกกับเฮียขี้ไก่เบิ่งเด้อ
อีกหน่อยก็บ่ได้ขี้ซ้างกันดีเฮีย
มาลีขี้ไก่อบแห้งอ่ะ มาลองเด้อ
มื้อหน้าอย่าขี้ซ้างดอก ขี้ซ้างก่อน ขี้ซ้างอบ ขี้ซ้างอบแห้งไว้
มาปั๊บ เข้าเลย
เอา แม่นปลาหรือหยังน่ะ ลงแป๊บเดียวก็ได้ปลาแล้วอะ นะ